เอาแล้วครับงานเข้าแล้วครับ เรียบร้อยครับ สุดรอยอดอัศวินของเราครับเกมแล้วครับเที่ยวสุดท้ายเลยรถเปล่า นี่กะว่าจะไม่ติดกับเขาแล้ว ไม่รอดครับ ก่อนหน้านั้นเสียโก้ ฮีโน่เมกามาดันตูดให้ไม่ขึ้นนะครับถ้าอยากดูต้องไปดูที่ ช่องลุยเดี่ยวพันลี้นะครับ เอาคันที่สองครับพี่ใหญ่จะมาดันตูดให้ เป็นทางด้านรถ10 ล้อ วางไว้ตรงนี้แหละ โอ้โหแรงจริงๆ ยังไม่ทันทำอะไรเลยขึ้นแล้ว สกิดนิดเดียวเองครับกระเด็นเลยครับโอ้โหนี่ร่องรอย ดูร่องรอยการดีฟ หลุมเบ้อเร่อเลย ส่วนช็อตก่อนหน้านี้ครับไปดูที่เดี่ยวลุยเดี่ยวพันลี้ครับ เดี๋ยวจะต้องไปแซกกระบะอีกโอ้โหเต็มเลย ถึงว่าอะไรมันติดดูอ่ะ เต็มกระบะเลย คืนเรียบร้อยครับ ขอบคุณเสียเจครับอีซูซุ360ครับ ดันขึ้นได้อย่างปลอดภัย แทบจะไม่ได้ออกแรงเลย นะครับแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ